ต้องแฮชแท็กนี้แล้วนะต้องเข้านะ
ได้เปลี่ยนเลย
ปักโคแฮ
ลืมตาครับผม มองลง ลืมตาจ้าไหนหันไหนหากล้องทีนึง โอ้ ขนตาพอยังเอาอีกคู่ปะ
ขนตายังเยอะไม่พอไหม
ใช่ มันแบบธรรมชาติไปอ่ะ รับไม่ได้ขออีกคู่
รับแม่บอกรับไม่ได้มันธรรมชาติเอามีเขาบอกเอาอีกเอาอีก
เห็นมาไม่มีใครห้ามใคร
ไม่มีใครห้ามเลย มาบอกว่าพอแล้ว
ใครนะ
เนี่ยเดี๋ยวก็จะมาโวยวายกันว่าขนตาพี่ซูรี่อะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น วันชุดว่ายน้ำอ่ะ แม่กี้ใส่ขนตาฉ่ำมากเลยนะ3 คู่เลยมั้ง
อ่า
ขนตานางโชยทิฟฟานี่ต้องเข้า
ได้นะ
เอาเยอะที่สุดเกินขนตาจะรับได้
มองลง
แม่ไว้ทำอย่างนี้แล้วจะหลับตลอดเลยอ่ะ
ลืมตา
ไม่ได้แล้ว
มองตรง หันให้กล้องพอไหม
พอไหมคะ More nude lipstick not pink please อย่าเพิ่งปอก ขออีก4คู่พอเลย สักงีบ อย่าหลับกลางอากาศนะสวยว้ายโอ๊ยตายตาย ทำไมช่วงนี้เนี่ยทำไมช่วงนี้ทุกคนสนุกจังเลยอ่ะทุกคนดู energy boost boost นะ ในร้านเราก็คือพร้อมจะมีคนบอกขอจิกหางตาอีกนิดขอกดตาฉ่ำๆทุกคน energy boost มากเลยอ่ะ นี่คือ boost แทนเราใช่ไหมหรือ boost ให้เราเลย
มองลง ลืมตาครับ มองลง ลืมตาครับ ว้าว
กดอารมณ์
อ่ะอีกคู่หนึ่ง
แม่
คู่ล่าง
โอ้
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ใส่แบบโอ้
คุณสอปอบอกว่าบูธเหมือนจะไปประกวดเองเลย ซูเชื่อว่าทุกคนที่คุยกับซูอยู่ตรงเนี้ยถ้ามาประกวดแทนซูได้มาแล้ว ถูกไหม ถ้ามาสิ่งร่างกัน ไม่ได้สิ่งร่างสิก็คือใจมันเหมือนประกวดด้วยเลยถูกไหม
ถูก โอเคทำ
มาแล้วมีแต่คนพูดเรื่องคลิปแนะนำตัวอยากเข้าไปดูอ่ะเพราะเรายังไม่เห็น edited version อ่ะ edited version แชร์รูปใต้น้ำจนฉ่ำเลิศรูปใต้น้ำดีนะ ดีมากคลิปเหมือนส่ง MU จริงเหรอแม่ไปไหนครับน้องซูแม่เป็นพูดสิ
แม่เอ็มเขาไปแต่งหน้าผู้ชายค่ะ
เออ
พี่จองคันเลนค่ะ
แม่เอ็มไปแต่งหน้าพี่จองกับพี่คันเลนค่ะวันนี้เพราะว่าผู้ชายสำคัญกว่า
มาแม่เอ็มบอกลูกสาวเก่งแล้วแม่ไม่ตามใช
ลูกสาวเก่งแล้วเหรอ เอ่อ
แม่ก็เลยแบบแม่เขาแบบ ไปฟ้องผู้ชายเพราะผู้ชายเขิน
เขินอะไร
มองบน
โอ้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 
เจ็บหัวหรือเจ็บตา
ไม่เจ็บอะไรเลยแค่อยากทำเสียง
เอา สถิติ
จื้อปะ
เออ
ก็นึกว่าแหนบจิ้มตาอะไรอย่างงี้ งั้นจิ้มเลยค่ะ จิ้มจริง
สถิติ
พี่สูสนเวอร์
โอ้โหหัวกลมแบบ
เนี่ย
มองบน อือหือ
กล้วยช่างเลิศมากแปลว่าอะไรอ่ะ
หือ
กล้วยช่างเลิศมาก
ขวด
รวยค่ะพี่ซู
ว้าย
ตบมา
แรงมาก
มองตบผมให้
เห็นได้ไงอ่ะ
แฟนคลับไง
เอ๊ะหรือว่าเคย
โอลี่ไง
หรอโอลี่เหรอปักอยู่โอลี่เหรอ
อืม ใช่ปรากฏโอลี่ แต่พอพี่ซูมองว่าจะให้ไปแขกรับเชิญ
ว้าย
แรงนะ
ปักเวอร์ปะเนี่ย
ว่าพูดไปเรื่อยแบบว่า
ปักพูดไปเรื่อยอ่ะ
ปักคอนเน้น
ว้าย
ปักคอนเน้นแบบไป collab
จริงเหรอปักเน้น collab เหรอ
ใช่
ทุกคนอ่ะทุกคนออกอยู่อ่ะวันเนี้ยพูดอะไรก็เชื่อหมดอ่ะ เปิดเอาเขาบอกเลิศเปิดวาร์ปค่ะ แอะ
ตบหัวมาแล้ว
เออ ตลกมากเลยจอย น้ำหมด